เป็นนายกหญิงคนที่สองเลยต่อจากคุณยิ่งลักษณ์ครับ
ใช่ค่ะ แล้วก็เป็นนายกหญิงที่อายุน้อยที่สุดในโลก แล้วก็เป็นประวัติศาสตร์ของชาติไทยเลยว่าเอ่อเป็นนายกคนที่สองแล้วก็เป็นคนที่สี่ของตระกูลชินวัตรที่ได้เป็นนายก จะต้องพูดไปถึงสมัยประยุทธ์ด้วยประยุทธ์เป็นนายกเขาก็มีอนุญาตไงให้การค้าเสรี แล้วก็ปล่อยให้คนจีนออกกฎหมายที่ว่าต่างชาติเนี่ยจะเข้ามาลงทุนจดทะเบียนประกอบกิจการบริษัทเนี่ยสี่สิบล้านมีเงินทุนนะไม่ใช่ให้รัฐบาลสี่สิบล้าน สามารถที่จะซื้อที่ดินตรงไหนก็ได้
เป็นนายกหญิงคนที่สองเลยต่อจากคุณยิ่งลักษณ์ครับ
ใช่ค่ะ แล้วก็เป็นนายกหญิงที่อายุน้อยที่สุดในโลก แล้วก็เป็นประวัติศาสตร์ของชาติไทยเลยว่าเอ่อเป็นนายกคนที่สองแล้วก็เป็นคนที่สี่ของตระกูลชินวัตรที่ได้เป็นนายก
แม้ว่าเศรษฐกิจต่อจากนี้พออยู่ในยุครัฐบาลของลุงอิงจะเป็นยังไงบ้างครับ
ก็เรามีความหวังนะคะว่าเขาต้องแก้ไขปัญหาที่มันเกิดขึ้นในขณะนี้ทำไมประเทศไทยประเทศอื่นๆก็เศรษฐกิจดี มีประเทศไทยเราแย่ที่สุดในอาเซียน เพราะอะไร เพราะฉะนั้นเราเกิดจากกลุ่มทุนจีนเข้ามาแย่งเราทำมาหากิน เพราะว่ามันจะต้องพูดไปถึงสมัยประยุทธ์ด้วยประยุทธ์เป็นนายกเขาก็มีอนุญาตไงให้การค้าเสรี แล้วก็ปล่อยให้คนจีนออกกฎหมายที่ว่าต่างชาติเนี่ยจะเข้ามาลงทุนจดทะเบียนประกอบกิจการบริษัทเนี่ยสี่สิบล้านมีเงินทุนนะไม่ใช่ให้รัฐบาลสี่สิบล้าน สามารถที่จะซื้อที่ดินตรงไหนก็ได้ ตรงนี้เลยทำให้ต่างชาติเนี่ยแห่กันเข้ามาลงทุนในประเทศไทยทำให้ มาแย่งเราทำมาหากินในประเทศไทยตอนนี้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเป็นต่างชาติหมดเลยนะเป็นประเทศจีนเป็นพม่าต่างด้าวแม้กระทั่งที่ภูเก็ตรัสเซียหนึ่งล้านคนก็มาแย่งเราตอนนี้พม่าสิบล้านคนก็บุกเข้ามาเพราะว่าประเทศเขามีสงครามไงรัฐบาลก็ออกกฎหมายว่า สิบแปดถึงสามสิบห้า เนี่ยต้องฝึกทหารถ้าไม่ฝึกมีโทษจำคุกห้าปีทีนี้ทุกคนก็เบื่อสงครามเบื่อต้องไปเป็นทหารก็หนีมาอยู่ประเทศไทยหมดแล้วก็อย่างยูเครนอย่างรัสเซียที่มีสงครามก็หนีมาประเทศไทยเพราะฉะนั้นเนี่ยแล้วก็เกี่ยวกับประเทศจีนเศรษฐกิจเขาไม่ดีเลยเขาไม่มีทางที่จะแบบว่า ขยายกิจการได้ก็มาขยายที่ไทยหมด มาขยายที่ไทยหมดแล้วประเทศจีนเนี่ยเขามองว่าถ้าเกิดสงครามโลกครั้งที่สามเนี่ยเขาจะใช้ไทยนี่เป็นแหล่งผลิตอาหารส่งไปยังประเทศเขาเพราะว่าถ้ามีการยิงนิวเคลียร์ขึ้นมาเนี่ยระบบนิเวศจะเสียหายหมดไม่ว่าจะสัตว์ก็จะตายหมด พืชสัตว์อะไรพืชมนุษย์สัตว์ทุกอย่างตายหมดเพราะเขาจะไม่มีอาหารกินจะขาดแคลนอาหารเขาเลยส่งคนของเขามาลงทุนเพราะประเทศจีนเนี่ยรัฐบาลจีนเนี่ยเขาเอาเงินเป็นล้านล้านล้านนะฮะให้คนของเขาเนี่ยเอามาลงทุนในไทยโดยไม่ต้องจ่ายดอกเบี้ย